สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ขอบสนามทุกท่านเลยนะครับ ทาง YouTube นะฮะ กลับมาเจอกับรายการเกมเองละเลงข่าวนะฮะ รายการที่จะนำเอาประเด็นข่าวในวงการฟุตบอล มาขยี้มาขยายมาวิเคราะห์มาเจาะลึก มาละเลงไปพร้อมกับทุกคนนะฮะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับว่าชอบแบบนี้ชอบแบบนั้นวิเคราะห์แบบนั้นวิเคราะห์แบบนี้ พูดคุยกันได้แบบว่าเปิดกว้างมากๆเลยนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าการคุยกันเรื่องฟุตบอลมันเป็นการคุยกันของเพื่อนจริงๆนะครับประเด็นที่เราจะมาละเลงวันนี้ครับหลังจากจบพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์โอเคล่ะค่ำคืนนี้ยังมีเกมของลิเวอร์พูลที่จะต้องเจอกับเวสต์แฮมอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรฮะเรายังไม่คุยเรื่องนั้นเราขอมาคุยเรื่องราวหลังเกมคู่นี้ดีกว่าครับนั่นก็คือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวัตฟอร์ดนั่นเองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้สามประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นชัยชนะที่ต้องบอกว่าสวยสดงดงามทีเดียวฮะแต่ว่าใน detail เกมเนี่ยมันยังมีเรื่องราวที่ต้องพูดคุยที่ต้องมาละเลงกันอีกเยอะแยะมากมายเลยครับการชนะได้ สามศูนย์ สกอร์ดูดีแต่ว่าใน detail เกมนั้นมีเรื่องอะไรบ้างมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเรื่องแรกของเราวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับทัพเซตใหญ่นะครับหลังจากที่สองเกมก่อนหน้านี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้ระบบ สาม ห้า สอง พอมาในเกมเมื่อคืนนี้นะฮะแมนยูใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะโดยมีบรูโน่เฟอร์นันด์สเป็น playmaker ตัวเล่นตัวอื่นเนี่ยนะก็มีการสลับสับเปลี่ยนแล้วก็โอนย้ายเยอะแยะมากอย่างกองหลังเนี่ยนะฮะก็ถอดไบยี่ออกนะครับแล้วก็ใช้ลินเดเลิฟคู่กับแฮร์รี่แม็กควายในตำแหน่งเซนเตอร์เพราะว่าปรับมาเล่นหลังสี่แน่นอนแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าครับแบ็คซ้ายเป็นลุคชอนั่นเองกองกลางครับใช้เฟสยิงคู่กับมาติชครับส่วน playmaker เป็นบรูโน่เฟอร์นันด์สอย่างที่บอกไปปีกซ้ายแดเนียลเจมส์ครับแล้วปีกขวาเมสันกรีนวูดกองหน้าตัวเป้าอังโทนี่มาเซียแดเนียลเจมส์ได้ไปเล่นเป็นปีกซ้ายแล้วนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะประจำการทางด้านขวานะครับคือมันก็ชัดเจนตั้งแต่เรื่องของการปรับแผนการเล่นแล้วนะฮะพอเปลี่ยนมาเป็นหลังสี่ตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างชัดเจนว่าโซชาอยากจะเปิดเกมรุกเข้าใส่วัตฟอร์ดนะครับที่บอกแบบนั้นก็เพราะว่าถ้าเราดูในแผนการเล่นในเกมรุกคุณจะเห็นว่าจะมีผู้เล่นในแนวรุกทั้งหมดสี่คนด้วยกันครับที่คอยสลับสับเปลี่ยนมาโจมตีแนวรับของวัตฟอร์ดฮะแต่อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ไปใช้ สาม ห้า สอง มาสองนัดติดเนี่ยพอจะปรับมาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบที่มีบรูโน่เฟอร์นันด์สเป็นกองกลาง playmaker เนี่ยก็มีทุลักทุเลอยู่บ้างในช่วงแรกนะครับกว่าจะปรับจูนจังหวะกันติดเนี่ยก็ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะในการที่จะปรับเปลี่ยนมาเล่นในแผนนี้ให้เข้าใจแล้วก็เรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวรุกเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยปีกซ้ายไม่น่าห่วงฮะแดเนียลเจมส์ทำได้ดีครับแต่ว่าปีกขวาอย่างเมสันกรีนวูดยังคงมีปัญหาในการเล่นเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตัวกรีนวูดเองเนี่ยก็ยังพอที่จะตัดเข้ามาเพื่อมีส่วนร่วมกับเกมได้เสมอแต่ที่ผมพูดว่ายังมีปัญหาเนี่ยเพราะว่าภาระหน้าที่ในการขึ้นเกมริมเส้นมันจะไปหนักที่อารอนวานบิซาก้ามากเกินไปหน่อยครับยังโชคดีที่แนวรุกของวัตฟอร์ดเนี่ยนะครับไม่ได้อันตรายมากพอที่จะกดดันวานบิซาก้าทำให้วานบิซาก้าเนี่ยสามารถเติมเกมขึ้นมาได้สูงมากๆในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะนี่คือเรื่องของรูปแบบนะครับเปลี่ยนจาก สาม ห้า สอง มาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ยังมีการเอากองหน้าตัวเป้าอย่างเมสันกรีนวูดเนี่ยไปเล่นเป็นปีกด้วย รวมถึงบรูโน่ เฟอร์นันด์สก็ได้เล่นในตำแหน่ง playmaker อย่างที่ตัวเองถนัดก็เป็นเรื่องรูปแบบนี่คือข้อแรกที่เราสังเกตเห็น ข้อที่สองครับพอเรามองไปที่มานั่งสำรองเราไม่เห็นรายชื่อของเบอร์ สิบสี่ กับเบอร์ สิบห้า ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนแมนยูแบบ congratulation มาก <laughs> คือทุกคนแบบว่า happy กับการไม่มีเปเรราแล้วก็ลินการ์ดมากๆนะครับไม่มีในรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงไม่เท่าไหร่ ดันไม่มีในรายชื่อสำรองด้วย นี่คือข้อที่ โอ้โห แฟนแมนยูนั้น happy สุดๆไปเลยครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โซชาแสดงให้เห็นความเด็ดขาดในการปรับปรุงแท็กติกของเขานะครับโดยก่อนเกมเนี่ยนะฮะก็มีข่าวลือออกมาพอสมควรนะครับว่าจะไม่ได้เห็นลินการ์ดและเปเรราและสุดท้ายก็ไม่ได้เห็นจริงๆโซชาเนี่ยออกมาให้เหตุผลนะครับว่าการที่ลินการ์ดและเปเรราไม่ติดทีมชุดนี้เนี่ยนะครับโซชาบอกว่าโซชาเลือกทีมที่เหมาะสมกับเกมนี้ที่สุดมันเป็นเรื่องของแท็กติกก็เท่านั้นเองนะครับทำไมโซชาถึงพูดแบบนั้นนะครับเกมรุกที่เหมาะสมกับเกมนี้คือเกมรุกที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วลินการ์ดเองเนี่ยนะครับเป็นกองกลางตัวรุกก็จริงแต่เรื่อง speed ไม่ใช่จุดเด่นของเขาส่วนอันเดรสเปเรราเองนะครับพอมองไปในทีม สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยถ้าจะเลือกเขาเข้ามายัดในตำแหน่งไหน เราก็ยังมองไม่ออกว่าจะให้ไปเล่นในตำแหน่งบรูโน่ เฟอร์นันด์สหรือว่าจะตำแหน่งของเฟร็ดซึ่งถ้าเทียบกันแล้วปอนต่อปอนยังไงเปเรราก็ต้องหลุดออกจากทีมไปถูกไหมฮะแล้วก็ลินการ์ดเองอย่างที่บอกพอเป็นเกมรุกอาศัยความเฉียบคมในการจ่ายบอลอาศัยความเร็ว ก็ไม่ควรจะมีลินการ์ดอยู่ในทีมแฟนแมนยูจะบอกว่าจริงๆไม่ควรมีมันในทุกๆแผนเลยก็ได้อะวิเคราะห์หน่อยก็น่าจะประมาณนี้นะครับเรื่องของการใช้ direct football เนี่ยมันน่าจะส่งผลมากที่สุดกับการใช้ลินการ์ดเพราะว่าบรูโน่ เฟอร์นันด์เนี่ยสามารถออกบอลอย่างรวดเร็วได้ แล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วกว่าลินการ์ดแล้วก็ฟอร์มโดยรวมของลินการ์ดก็ควรที่ต้องหลุดออกจากทีม ข้อนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกันหมดนะครับเรื่องของการตัดลินการ์ดและเปเรราออกไปจากทีมนี่คือข้อที่ สอง ที่เรามองเห็นในเกมนี้ฮะทีนี้มาดู เก้าสิบ นาทีในเกมกันบ้างครับต้องบอกว่าทีมเยือนเตรียมตัวมาดีมากๆ แล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อบารมีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะฮะวัตฟอร์ดเล่นไล่ pressing หนักเข้าใส่ยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงต้นเกม สิบห้า นาทีแรกแทบจะเป็นเกมของวัตฟอร์ดเลย อาศัยการ pressing เร็วของ สาม กองกลางครับดูกูเร่กาปูแล้วก็วิลฮิลส์นะครับกองหน้าอย่างทรอยดีนี่เองก็คอย pressing ไล่บีบจนแมนยูเนี่ยนะครับเสียกระบวนหลายต่อหลายครั้ง มีหลายครั้งที่เฟร็ดโดนตัดบอลได้หลายครั้งที่แมนยูจ่ายกันพลาดในพื้นที่แนวรับ ซึ่งเกือบจะเสียประตูด้วยหลายต่อหลายครั้งในช่วง สิบห้า นาทีแรก ทั้งหมดทั้งมวลมาจากการ pressing อันดุดันของวัตฟอร์ดแต่เดี๋ยวก่อนฮะข้อหนึ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดคือวัตฟอร์ดทำได้ดีในช่วง สิบห้า นาทีแรก แต่พอเล่นไปได้สัก สามสิบ นาทีครับเหมือนหมดแรงครับเหมือนกับว่าพอ pressing ไปหนักๆ สามสิบ นาทีแรก พอช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกหมดแรงไปซะอย่างนั้น เปิดพื้นที่ในสนามเยอะมาก แน่นอนล่ะถ้าคุณ pressing นะครับคุณบีบเข้าไปหาเซนเตอร์ของเขามันย่อมเปิดช่องว่างนะครับมันเปิดช่องว่างในพื้นที่แดนกลางค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเกมรับในครึ่งเวลาแรกยูไนเต็ดไม่ได้ดูดีนะฮะแต่ว่าในแง่ของเกมรุกเมื่อ เขาแกะ pressing ของวัตฟอร์ดได้เนี่ยตัวผู้เล่นในแนวรุกอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สมีพื้นที่ในการจ่ายบอลมีพื้นที่ในการพาบอลเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทีมมันเลยทำให้ไอ้คำว่าพื้นที่ตรงกลางนี่แหละเป็นขุมสมบัติของยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนนะฮะเกม pressing ถ้าบี้ไม่จนแล้วเขาแก้ pressing ได้ตายเหมือนกันครับแล้ววัตฟอร์ดก็เจอจุดนี้เขาให้การเสียประตูลูกแรกมันเริ่มจากการเสียบอลของเคราร์ดเดลเฟลนะครับพอตัดบอลได้บอลมันค่อนข้างรวดเร็วมากแล้วก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับที่หลุดไปแล้วก็โดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงจุดโทษอย่างยอดเยี่ยมคือถ้าพูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันด์สเนี่ยนะครับเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งคนใหม่ของยูไนเต็ดผมว่าก็พูดได้นะคือรับผิดชอบหมดเลยลูกเตะมุมลูกฟรีคิกลูกโทษก็ทำได้ดีด้วยสถิติของบรูโน่ เฟอร์นันด์สเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ยิงกับลิสบอนมาสิบสองลูกไม่พลาดเลยนะครับแล้วก็มายิงกับยูไนเต็ดหนึ่งลูกก็ยังไม่พลาดเป็นว่ากลายเป็นว่าตอนนี้สิบสามลูกของบรูโน่ เฟอร์นันด์สในการยิงจุดโทษไม่พลาดเลยสิบสามครั้งติดต่อกันนี่คือตัวที่ชัวร์ที่สุดในการยิงจุดโทษไม่ใช่มาซิยาลไม่ใช่แรดฟอร์ดแล้วตอนนี้เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นเองครับขอกลับไปที่วัตฟอร์ดนิดหน่อยแล้วกันครับจริงๆพอเสียประตูไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาแล้วก็บี้เข้าใส่ยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่บอกฮะกลางของยูไนเต็ดเนี่ยไม่สามารถที่จะ delay เกมรุกของวัตฟอร์ดได้มันเลยทำให้บอลเนี่ยไปถึงแนวรับไวมากแต่ว่าในขณะเดียวกันครับวัตฟอร์ดเองก็ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมด้วยจังหวะสุดท้ายยังคงขาดขาดเกินๆครับแต่สิ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนก็คือวัตฟอร์ดรู้วิธีเล่นกับยูไนเต็ดครับคือเล่นแพ็คเกมในแดนกลางแน่นๆแย่งบอลให้ไวที่สุดแล้วบีบพื้นที่ไม่ให้ยูไนเต็ดมีเวลาคิดเยอะๆข้อแตกต่างหนึ่งที่วันนี้ยูไนเต็ดมีก็คือพวกเขามีบรูโน่ เฟอร์นันด์สนั่นเองครับไม่ถึงพูดแบบนั้นครับนี่คือเหตุผลข้อที่สี่ที่ผมจะพูดถึงครับการมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับทำให้กลางของแมนยูไนเต็ดมีอีกหลากหลายมิติเลยครับก่อนหน้านี้ครับถ้าคุณมองไปยังแนวรุกของยูไนเต็ดคุณจะเห็นลินการ์ดคุณจะเห็นฮวนมาต้าคุณจะเห็นอันเดสเปเรราซึ่งพูดชื่อมาแล้วเนี่ยคุณพึ่งพาใครไม่ได้สักคนครับแต่พอคุณเห็นบรูโน่ เฟอร์นันด์สเข้ามาอยู่ในทีมคุณเห็นการออกบอลเมื่อคืนนี้วิธีการออกบอลที่ชาญฉลาดครับมีการจ่ายทะลุช่องการวางบอลจากแนวลึกนะครับการรอเกมเพื่อรอให้เพื่อนวิ่งฉีกไปหาพื้นที่ก่อนจะจ่ายบอลมีหลายครั้งที่ทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกันกับการที่เขาจ่ายให้กับอัลโทนี่มาซิยาวนะครับซึ่งมันทำให้เห็นว่า sense ฟุตบอลของบรูโน่ เฟอร์นันด์สเนี่ยช่วยให้เกมรุกของยูไนเต็ดมันดูมีพิษสงมากขึ้นมันชัดเจนมากๆว่านี่คือการเสริมที่ถูกจุดแล้วผมคิดว่าจริงๆถ้าได้บรูโน่ เฟอร์นันด์สมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ต้องลำบากมาลุ้น top four แบบนี้อาจจะติด top four ไปเลยก็ได้นะครับผลงานของบรูโน่ เฟอร์นันด์สกับหนึ่งประตูหนึ่ง assist แต่จริงๆแล้วมีส่วนกับทั้งสามลูกเลยนะครับมันชัดเจนว่าเขาควรจะเป็น Man of the Match จริงๆช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างจ่ายบอลพลาดบ้างเพราะว่าโดนบีบเข้าใส่หนักๆแต่พอคลาย pressing ตรงนั้นได้พอเริ่มได้เล่นกับบอลมากขึ้นเหมือนปรับจังหวะตัวเองได้เนี่ยอย่างไหลลื่นไปหมดแล้ว flow มากๆเป็น key man คนสำคัญในแนวรุกของยูไนเต็ดแบบแท้จริงเลยครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา อย่างลูกอย่างลูกที่แบบจ่ายบอลสวยมากๆอย่างลูกที่สองเนี่ยที่มาซิยาวยิงได้ก็เป็นการจ่ายบอลที่แบบ sense ล้วนๆเลยอ่ะแล้วจ่ายไปตรงนั้นเนี่ยยังไงมาซิยาวก็ไม่ล้ำหน้าโอเคต้องให้เครดิตมาซิยาวที่ยิงอย่างยอดเยี่ยมด้วยแต่ว่าการขึ้นเกมของบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยน่าสนใจจริงๆว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยใครจะหยุดบรูโน่เฟอร์นันเดสได้เกมที่จะหยุดบรูโน่เฟอร์นันเดสได้ต้องทำยังไงอ่ะถ้ามีคิดในหัวก็คือประกบติดตัวมากกว่านี้เพราะว่าทางวัตฟอร์ดที่บอกพอเริ่มบี้เริ่มไล่เริ่ม press หนักๆเนี่ยทำให้บรูโน่เฟอร์นันเดสเล่นไม่ได้แต่พอคลายอ่ะคือมันไม่ได้คลายหรอกคือต้องบอกว่าพอแมนยูเขาเริ่มแก้กันได้เริ่มเปิดพื้นที่ตรงกลางมากขึ้นมีจังหวะมีเวลาให้บรูโน่เฟอร์นันด์สคิดเนี่ยมันทำให้บรูโน่เฟอร์นันด์สเนี่ยมีเวลาในการขึ้นเกมในทิศทางต่างๆมากขึ้นซึ่งตรงนั้นกลายเป็นอาวุธสำคัญของยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนเลยครับสถิติของบรูโน่เฟอร์นันเดสครับน่าสนใจมากหลังจากจบเกมนะฮะจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษเจ็ดครั้งสร้างสรรค์โอกาสสี่ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสามครั้งเรียกฟาวล์ได้สามครั้งยิงตรงกรอบสามครั้งเป็นหนึ่งประตูแล้วก็สามารถทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วย Perfect เกมของบรูโน่เฟอร์นันด์สครับนี่คือการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมของบรูโน่เฟอร์นันด์สเลยแม้ว่าก่อนหน้านี้ สองสาม เกมเนี่ยจะดูเรียกว่าอ่ะพอมีทรงแต่พอในเกมนี้มันชัดเจนว่าแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรกับฟุตบอลอังกฤษเลยเขาเล่นได้เลยครับขอแค่มีพื้นที่ส่วนเรื่องของ วี เอ อาร์ เนี่ยนะครับจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้แต่ถามว่าแฮนด์บอลไหมจังหวะตรงที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับดอลสันเนี่ยบอลมาโดนแขนก่อนซึ่งมันชัดเจนมากถ้าเอาตามกฎ วี เอ อาร์ นะครับในฤดูกาลนี้ไม่ว่าบอลจะโดนส่วนไหนของบริเวณแขนของผู้เล่นในแนวรุกทุกรูปแบบคือแฮนด์บอลคุณจะเตะบอลมาอัดแล้วคุณจะบอกว่า ball to hand นั่นเป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับแฮนด์บอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการที่บอลมาโดนบริเวณตั้งแต่ท่อนบนของแขนลงไปซึ่งในจังหวะนั้นถ้าเราดูภาพ วี เอ อาร์ มันก็ชัดเจนครับว่านี่คือลูกแฮนด์บอลจริงๆข้อนี้ไม่มีข้อโต้แย้งจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ วี เอ อาร์ ช่วยชีวิตแมนยูไว้ไหมก็สามารถพูดได้เพราะว่าถ้าไม่มี วี เอ อาร์ ลูกนี้ก็อาจจะเป็นประตูเพราะผู้ตัดสินเนี่ยอาจจะมองไม่ชัดนะฮะอาจจะคิดว่าเอ๊ะโดนไหลหรือเปล่าแต่บอลมันเหลื่อมๆลงมาแถวๆนี้หน่อยนะฮะผมว่ามันชัดเจนอันนี้ไม่ได้เข้าข้างแล้วก็ไม่ได้อวยไม่ได้แบบว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วต้องอวยแมนยูคือผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแต่ว่าผมสามารถพูดเรื่องทุกทีมได้แบบเป็นกลางแล้วก็มันมันก็แฮนด์จริงๆอ่ะเรื่องนี้ไม่น่าจะมีใครต้องมานั่งเถียงกัน อีกคนหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดละอย่างเมสันกรีนวูดครับแม้ว่าจะเล่นริมเส้นฝั่งขวาดูแล้วจะชอบตัดเข้ามาข้างในมากกว่าอยู่ริมเส้นเนี่ยนะฮะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าไปดูสถิตินะครับตอนนี้กรีนวูดอายุแค่สิบแปดปียิงไปสิบประตูรวมทุกรายการก็สถิติในเกมเมื่อคืนเนี่ยจ่ายบอลสำเร็จสี่จากห้าครั้งเลี้ยงบอลผ่านสามครั้งเข้าปะทะผ่านสามครั้งสร้างสรรค์โอกาสสามครั้งยิงตรงกรอบสามครั้งยิงได้หนึ่งประตูนี่คือดาวรุ่งอนาคตไกลของยูไนเต็ดเลยฮะจำเป็นต้องบ่มเพาะมากๆเลยสำหรับเมสันกรีนวูดมีทรงมากๆครับแล้วก็จังหวะอีซ้ายเนี่ยโอ้โหตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งผมบอกเลยว่า เด็กคนนี้ครับถ้าเจียระไนไปอีกสัก สองสาม ปี อาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของยูไนเต็ดได้เลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาครับ เราเห็นข้อดีซะเยอะคือการมีบรูโน่เฟอร์นันเดสในการบัญชาการเกมในแนวรุกของยูไนเต็ดแต่ข้อเสียก็คือมาติชและเฟร็ดนี่ไม่ใช่คู่กองกลางที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดครับยูไนเต็ดน่าจะรอการกลับมาของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับเพื่อที่จะมาเติมเต็มเกมในแดนกลางให้มีความรวดเร็วกระฉับกระเฉงมากขึ้น มีการเข้า tackle มีการ delay เกมได้ดีกว่ามาติชยอมรับกันนะครับว่าวันนี้มาติชช้าเกินไปแล้ว และข้อที่ สาม ครับ คุณเห็นเมสันกรีนวูดนี่คือผลผลิตของยูไนเต็ดครับ ผมเชื่อว่าเมสันกรีนวูดในอีก สอง ปีจะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆหนทางหลังจากนี้ของยูไนเต็ดนะครับผมเชื่อว่าน่าจะนะผมใช้คำว่าน่าจะแล้วกัน โอเคล่ะ คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณเจอวัตฟอร์ดนี่พวกเขาเป็นทีมท้ายตารางมันคงวัดอะไรมากไม่ได้หรอกแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นสัญญาณดีๆ อย่างน้อยในเกมนี้ก็คือเรื่องราวของการขึ้นเกมรุกของบรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองครับส่วนปัญหาผมว่าทุกคนเห็นอย่างที่ผมบอกกลางยังไม่เป๊ะหลังก็ยังไม่เป๊ะ เพราะฉะนั้นไปปรับไปแก้ต่อนะฮะเป็นการบ้านให้โซชาได้ปรับได้จูนทีมขออย่างเดียวครับยูไนเต็ดเป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นอยู่เสมอก็คือ ไม่มีความสม่ำเสมอในการรักษาฟอร์มการเล่นเลย ก็ต้องรอดูครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเองก็ยินดีด้วยครับที่กลับมาอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแล้วเพราะว่าแมนซิตี้จะโดนแบนถูกไหมหน้าที่เดียวของยูไนเต็ดคือรักษาพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนี้ไว้เพื่อที่จะดึงดูดนักเตะในฤดูกาลหน้า ถ้าฤดูกาลหน้ายูไนเต็ดได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็ยังคงเป็นยูไนเต็ดที่สามารถดึงดูดนักเตะระดับ top star มาได้แน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะครับ และนี่คือเกมเองละเลงข่าวครับ เรื่องราวหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวัตฟอร์ดสรุปสุดท้ายท้ายสุดบรูโน่เฟอร์นันเดส very good จริง ๆ นี่คือการเสริมตัวที่แบบยอดมาก ๆ ครับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ อยากให้หยิบเรื่องไหนมาเล่าแต่ที่แน่ ๆ เนี่ยพรุ่งนี้คงต้องมานั่งเล่าเรื่องลิเวอร์พูลก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะเหมือนแมนยูแล้วกันนะฮะฝากติดตามทุกคลิปของขอบสนามครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยยังไงวันนี้เกมเองลาไปก่อนแล้วขอให้มีความสุขกับการดูฟุตบอลครับสวัสดีครับ